สีมันเลิศนะ <laughs> สมัยโน้นเนาะ
คุณมิริยะ
สมัยโน้นไม่กล้ากลางนะยายบิวอะ
คูบุริ
ตะปากกากับแบบมาตะกอนมูในการบาลัม
บุรีเลย เออ
เฮียนลงยุระเบียบคนถามว่าอีหยังนี่ ส่งหยังนี่
เออ พอผ่านมาทำตามมาซะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
อุ้ยทรงนี้หล่อว่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
บางระจัน
เออ
ไม่
หล่อมาก
อย่าทำอย่างนี้เลย นกขี้ปอบปีแบบตะกี้เลย นกนางหนาลาอยู่ว่าสันเนาะ
คิดถึงอ่ะอีแบทอ่ะ ทุกวันนี้หาเบอร์ช่างทำผมก็ยังหาเบอร์อีแบทอยู่นะ โมเมนต์มาหรอบอก
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมมีหมอกองโอนมีหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำหูยมาบอกโบราณ
ขี่รถแสกฝั่งนี้มากเลยปะ
น้องไข่มุกมาแล้วครับ
แต่ว่าเราจะไม่ให้ดูนะคะเพราะว่า
มีคนเข้ามาท้ายมุก มีคนเข้ามาท้ายถือความเรียกตอนที่ไอโพด น้องไข่มุกหรือเปล่านะไข่มุกหรือเปล่านะสันว่า เมื่อเจ้าคือรู้เอา
อุ้ยฉันลืมบอกคุณแม่ฉันเข้ามาดูยัง
ไม่รู้อ่ะยังไม่เห็น
คุณแม่
กินข้าวแรงแล้วไปแม่ ห้ากินข้าวแรงไหมครับ แม่ก็สิว่า3 ทุ่มเลยล่ะ อยู่หน้าเวทีเหรอครับ เจอกันเจอกัน
แพรธิดาขึ้นแล้วเหรอ
นี่เป็นน้องแพรว
ฉันจะทำอะไรนะอ๋อส่งบอกแม่อ้อย
แต่แพรวขา นางเล็กเล็ก
ใคร
น้องแพรวมันเล็กลงเยอะ
ตัวจริง อันนี้ในไหนนี่
เอามันจะไม่มีตลกเหรอ
ในเพจอะไรครับ
อ๋อเพจ
วันนี้ไม่มีตลกเหรอ
มีตลกร้องเพลงเฉย
เพราะว่าที่นี่ตลกไม่ได้มันคนเขามาเต้ย
แชร์แล้วครับขอบคุณพี่เอ็มกิตนะครับ อายังไม่ขึ้นครับตอนนี้แพรวธิดาขึ้นอยู่ครับ รู้เพราะชอบน้องไข่มุกค่ะแล้ว
เออจริงเหรอ
ชี้หน่อยดิ
ไม่แล้วรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่า
กินแล้วคร
จอดรถที่หัน้าบ้านพี่มุกค่ะแล้วก็มาพร้อมกัน
บ
โดยขับตามไม่ให้พี่มุกรู้ตัว
วันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เต้าไข่มุกเขาจะแบบแต่งเป็นนางเอกมาลำเต็มตัวเลยนะ
เออ
ไอ้บอกว่าหาเพลงมาลำ ไปจากเพลงในใส่ได้มุก
ไม่น่าจะได้
ของนั่งข้างหลังครับ ทาครีมกันแดดดีกว่า ไม่ได้โฆษณานะ ผิวเราก็จะขาวดีขึ้นมาอีก step หนึ่ง
เออ
เนี่ยเห็นไหม ถ้ามีเจ้าของแบรนด์ใจดีเห็นก็ให้ใช้ตลอดทั้งปีหน่อยนะคะนะคะ
เออ
ถ้ารีบไปใจใส่ร้ายแล้วเหรอวะ ถ้ามาได้ซื้อใส่เองยุอันช่วงหนึ่งก็เลยว่าเอา ต่อไปสั่งบะบอกน้ำตอนนั้น เห็นไหมมันก็ดูขาวขึ้นมาอีก step หนึ่งสว่างขึ้นมา เหมาะมากเหมาะกับคนทุกสีผิวนะครับ ก็ต้องยามันเป็นการไม่ต้องยามันแหล่ด้วยครับทาได้เลย
บ่ต้องหยาดการแบบนี้
เมื่อคืนนี่พี่น้องครับผมเรียนอยุชลบุรีแหม แต่ง เรียนเรื่องไม่ยารับบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยเป็นอรชอนเมื่อคืนนี่ หมานก็แต่งเป็นผู้ชายเอารวดเว้ย
กันเลยจังไหน
ก็เลยแต่งเป็นผู้ชายคือเขาอะไรเมีย ว่าพี่ผู้ใดเหตุใด <coughs> ขอเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ มาแล้ว สวัสดีแม่อ้อยครับสปอนเซอร์หลักมาแล้วครับ
ทั้งหมดเสื้อหลัก
สปอนเซอร์หลัก ผู้ว่าจ้างทีมงานบิวเมคอัพ
ทีมงานบิวเมคอัพ
มา ขึ้นหน้าขึ้นผมเป็นนกพงศกร ผู้ใด บุญเพ็ง แม่บุญเพ็ง กำลังเสียว่าหนูเล็ก เดี๋ยวมาเกิดกัน สวัสดีแม่น้อยนะครับ บอสนกตัวจริง
ไหน
<laughs> แม่ก็ต้องบอกว่าโอ้ใช่ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อใช่ค่ะ
ไปเห็นที่ไหนมา โอ้ บ่มาสวงน้ำสางแต่น้องมัน
ไปเห็นที่ไหนห้องไปดูน้ำแน่อยากเห็นแบบรออยู่ใส่
เป็นเท้าอย่างไรสดเขาอย่างร้อนหลดโอ้ย ตกจิตอีหลีเนี่ย ตราบใดหมอลำยังคงมีค สวัสดีคุณโบวี่นะครับ เดี๋ยวไปเห็นตัวหนังสือ สร้างในสิ่งวนยินแล้ว
ไม่หมดค่ะ
พอเพลงสิจบแล้ว
เข้าหน่อยสิจะอ่านเมน
ไม่ค่ะ พอเธออ่านไปเธอก็จะมองแต่โทรศัพท์เธอก็ไม่มองคุณเขาในกล้อง
เหรอ
ใช่ คนเขาต้องการให้เธอสบตาแบบ feel ประกาศอะเออแบบ
สบตาหน้าจอเหรอ
feel ประกาศอะ โอ้ แต่ละมือแต่ละเว้น
คนอักษรเรียงร้อยถ้อยคำ
ต้องมีแบบคนนั่งอ่านเมนด้วยเนาะ เฮ้ยมันมี